เอาละฮะสวัสดีคนนะฮะก็สำหรับรายการ GKChannel นะฮะ วันนี้กลับมาเข้าสู่เกม LISA นะฮะ ก็ รู้สึก part ที่แล้วนี่ถึงไหนวะเนี่ย ถึง map ใหม่แล้ว แล้วเราก็เจอ โอ้โห อันนี้มันลุมกันอย่างนี้เลย โอเค ไปดีกว่า วิ จอย ได้จอยด้วย มันดูเหมือนจะอิ่มเอมเปรมใจ แล้วทำไมมีภาพหลอนงี้ฮะ ช่างมันไปดีกว่า โอ้โห โดนตัดแขนแล้ว ปีน บันไดช้าเลยฮะ รูนี้มีอะไรวะเนี่ย ฮัลโหล อ้าว สวัสดีจ้า นี่มันอะไรวะเนี่ย ฮึบ อ้าว เฮ้ย <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ โอเค อ้าว โอ้โห เลือดเหลือหนึ่ง มีงี้ด้วย บ้าเอ้ย อ้าว What the fuck โอ้ เลือดเหลือหนึ่ง บ้าจริง เอาใหม่ฮะ เรา เดี๋ยวไปเอาจอยแป๊บหนึ่ง อะไรตะกี้ ระเบิดอย่างนั้นก็ได้เหรอ ไปใหม่ฮะ เราจะไม่คุยกับเจ้านั่นแล้วฮะ เพราะถ้าคุยแล้ว เดี๋ยวตะกี้มันต้องไปทางไหนนะ ข้างบนนี่เหรอ ใช่หรือเปล่า อ้าว ไม่ใช่เว้ย โอเค มาทางนี้ก่อนก็ได้ เหมือนโจรเลยฮะคนนี้ โจรใช่ไหม ฉันรู้ว่าถ้ำแห่งนี้มันมี something มีบางอย่างอยู่ แต่ว่าฉันไม่สามารถหามันเจอ แล้วมันจะมีได้ไงฮะ ในเมื่อหาไม่เจอ เวรกรรม อ่ะ แต่แบดเรานี้ ทำอะไรก็ไม่ได้แล้ว มือนี่โดนตัด โดนตัดมือตัดแขน สองข้างนะฮะ โอ้ เอามาสู้ก็ลำบาก ต้องหาเพื่อนดีๆช่วยนะเนี่ย ไปดีกว่า ถึงล่างสุดยัง ถึงล่างสุดแล้ว มีอะไรเอ่ย มีทางออก หิมะตกด้วย อุ๊ย โห ระเบิดเหรอ โอ้โห เกือบไป โอ้โหเดี๋ยวระเบิด มา ตูมระเบิดระเบิดอ้าวเฮ้ยเกือบไป อะไรวะเนี่ย มาเรื่อยๆเลย มา สบายมากเอ้ยหู มาอย่างนี้เลย ฮึบ มันระเบิดเพื่ออะไรวะเนี่ย ไม่กลัวไม่กลัว แหมะ ระเบิด เอ้าเฮ้ย ไม่โดนใช่ไหม หมาโคตรไวเลย โอเค ขึ้นไปข้างบนแล้วกันฮะ โอ้โห มาอย่างนี้ มาอย่างนี้เลย โอเค ไปทางไหนต่อฮะเนี่ยข้างบนเหรอ ไปไม่ได้ข้างบนเนี่ย ต้องลงล่างฮะ มา เอ้ย เอ้ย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 อ้ว โห อะไรมันวะ นี่ต้องสู้แล้วฮะมา มันทำอะไรเรา ไฟบอล3ดีไหมไฟบอล3ฮะมา เมจิกอะใช้ท่าอะไรได้บ้างเนี่ย จักเกอร์ หมวกเวทมนต์ด้วยฮะโอเค fireball ใส่เลย burning เป็นไงหมวกเวทมนต์โอ้โหเป็นปืน โอ้โหตัวจริงมันโผล่มาแล้ว ยิงเราไม่โดนอีก EXP แค่300เองแหละของเราก็ไม่มีแล้วฮะตอนนี้ เอ้ยเฮ้ไม่ยิงไม่ยิง เฮ้อ โดนยิงอีกแล้ว โดดกัดเลย Bomb Arrow ใช้อะไรดี Trick Card มา fireball ลุย Trick Card นี้ระเบิดอ้าวไม่โดนอีก โอ้โห2,300จะบ้าเดี๋ยวใช้ท่าหน่อย อะไรโคตรแรงเลย ไป ตูมฝนดาวตก ตายไปซะ โอ้โหเดี๋ยวนะ เพอร์ซี่เราจะตาย กลับแป๊บฮะไม่ใช่จะตายสิตายไปแล้วเติมเลือดแป๊บครับ โอเคฮะกลับมาตรงนี้ โอ้โหถ้านอนนี้จะอันตรายไหมวะ อ่ะนอนก็นอนฮะ ปิ้งปองสุกแล้วอ้าว ไอ้บ้าตดใส่ อ้าวไม่มีอะไรเกิดขึ้น คืออะไรวะเนี่ย วิ่งไปไหนละ โดนกินไปแล้วเหรอ เวน โอเคกลับไปใหม่ เอาให้มันสุดฮะ จะได้รู้ว่า ทางตันสุดๆเป็นอะไร ดินแดนหิมะนะฮะ น่าจะมีอะไรบางอย่าง ซ่อนอยู่ โคตรลำบากเลยเนี่ย ไม่มีมือเนี่ย แล้วมันไต่เชือกยังไงวะเนี่ย ไม่มีมือ น่าจะใช้ฟันไต่เชือกนะฮะ โอ้โห แข็งแรงมาก แล้วมันปั่นจักรยานได้ด้วยเหรอ <laughs> ปั่นจักรยานได้ ไม่มีแล้วใช่ไหมตัวพุ่งพุ่งเนี่ย โอเค ไม่มีแล้วฮะ ทางสะดวก โอเค ทางนี้มีอะไร หรือเปล่า วิ มีรูด้วย ใครวะเนี่ย ขอโทษที นายท่าน ฉันไม่ได้หมายความว่าจะทำให้นายท่านโกรธ ใครคือ master ฮะ แล้วทำไมมันมาถูกทิ้งตรงนี้ แปลว่าไปทำให้ master ไม่พอใจสินะ โอ้โห master ถ้าจะโหด ใช่ไหม ไม่ยิงเราเหรอ โอเค ยิงเข้ามา มา เรา วิ่งเข้าใส่เลยฮะ รู้ว่ามันจะยิง ใช่ไหม Big Bomb Arrow ใช้อะไร Magic Card โอเค ดูสิ เผาเลย Magic Card อ้าว เป็นตดเฉย มา วิ เปิดเผยตัวเองแล้ว โอ้โห 2,000 อีกแล้วฮะ ทำไมตีโคตรแรงเลยวะ นี่แน่ นี่แน่ ระเบิด ตายอีกแล้วอ่ะ โถเอ้ย มีจุด save ฮะ save ก่อนก็ได้ ทำไงดี เปลี่ยนทีมเล่นไม่ได้ด้วยฮะ ไปต่อแล้วกัน จุดจุดจุด เฮ้ บอส นั่นมันเขา ใครวะเนี่ย ดีจ้า ฉันจะกำลังจะดิบ พวกนายมันเตะทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยนะ เพื่อไก่ตัวนั้นงั้นเหรอ บ้าจริง นี่มันแย่มาก ยิ่งกว่าจะบ้าอีก มันเรียกว่าเบอร์ 82 อะไร 82 โอ้ นั่นมัน เมืองทางหลวงไลออน พูดอะไรกันฮะ นายจะต้องบอกพวกเขาไป นายดูไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะ ก็มาดูกันว่า มันเป็นยังไงบ้าง มาแก๊งกับมันเลย โอ้ ไงก็ตาม ฉันเคยเล่นบอลให้กับมหาลัย แล้วก็ฉันก็ขุด อะไรมันวะ ขุดอะไรก็ตาม ช่างมันเถอะ ไป เราลุยดีกว่า มี5ตัวเลยเหรอ เราไม่มีอะไรเลยนะ สู้กับมัน โอเคฮะ ไป เราใช้ skill ลุยไปแล้วกันนะ จักเกอร์ เรียบร้อย น่าจะใช้ได้อยู่ ลุย miss นี่ burning โอ้โห ฝนดาวตก burning ทุกตัวเลย หลบได้ หลบได้ นี่มันตีเราโดนไหมเนี่ย โอ้โห 600 เลยเหรอ โคตรแรง กินจอยดีกว่า แบรด เดี๋ยวนะ อันนี้ต้องใช้จักเกอร์ต่อฮะ ไปเลย heal ที miss heal แล้ว ฝนดาวตก 500 โคตรแรง แล้วมันตีเรา miss ตลอดเลย โอเคฮะ ไป จักเกอร์ต่อ โอ้โห skill โคตรดี ลุย 1,500 ฝนดาวตก นี่ แรงเลยเนี่ย ตุ้ม 520 เป็นไง โหดใช่ไหมล่ะ การ์ดแล้วกันฮะ โอเค heal ทีฮะ เพอร์ซี่ heal หน่อย 500 สุดยอด หลบได้ มันตีเราไม่เคยโดนวะ โอเค ลุยฮะ ทุกคน fireball ตายแล้ว ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย ใช่ไหม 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 ทุกคนใช้ไฟได้อะ โอ้โห ล้ม ล้มเลยเพอร์ซี่ เด็กของฉันหายไปไหนกัน เหมือนมันจะโกรธนะ หรือเปล่า โกรธเหรอฮะ โกรธเหรอ โกรธเหรอ ฮะ นี่ มีท่าใหม่อะ cannonball ลองดู ลุย ทุกคน ลุย ไฟ 200 เอง easy มารวมตัวกัน แล้วก็มาป้องกัน ป้องกันอะไรล่ะ โอ้ 290 เบาจัง โอเค ทิกการ์ด โอเค เพอร์ซี่ heal หน่อย heal โอ้ 300 เลยเหรอ โอเค ลุยต่อฮะ เพอร์ซี่ก็ heal ให้เพื่อนฮะ easy นี่ อ้าว นั่นมันไอ้ลูกหมา น้ำมัน นั่นมันบ้าอะไรกันเนี่ย พวกนาย ทำไม ทำกันอย่างนั้นยืนเรียงแถวกันอย่างนั้นล่ะ แล้วพวกเราจะเล่นบอลกันยังไงถ้าเกิดพวกเราไม่ได้ ล้มเจ้าชายคนนี้ ขอโทษทีบัฟ ขอโทษให้ตูดแกสิ พวกนายโดนไล่ออก นาย เจ้าหัวล้าน ก็ทีมเวิร์คของนายมันเจ๋งไปเลย ฉันจะให้สีนายตอนนี้แหละ แล้วก็ไงก็ตาม ฉันจะเช็คว่าของเครื่องมือของฉันเป็นยังไง กล่อง แล้วมาเป็นพวกเราด้วยนะ โอ้โห ไหนดู status ดิไม่น่าจะเก่ง ใช่ไหม โอ้อุ๊ เวล20เลยเหรอ What the fuck โคตรโหด สุดยอด แล้วกล่องเครื่องมือทำอะไรฮะ Not upgrade to เต็มไปด้วยเครื่องมือดีๆงั้นแหละฮะ โอเค ทุกคนมี ใครใส่ ชุดใหม่ได้บ้าง ไป คนใส่ของสุดยอดแล้วไปดีกว่า ไปต่อนี้มีอะไรเนี่ย มีที่ให้พักฟื้นไหมฮะ รู้สึกหนาว หนาวไปถึงกระดูกเลย ฮึบ ขึ้นเชือกไต่เชือกไต่เชือก วิถุงถุงถุง อุ๊ยโอ้โห ตกใจตัวบ้าอะไรวะเนี่ย อ่ะลุยฮะลุย ถามว่ากลัวไหม Magic Hat อ่ะ ไม่กลัวฮะ ลุยแล้ว Burning อ้าว ไม่มีอะไรเลย Magic Hat โห ตัวอะไรน่ากลัวจัง อ่ะลุยต่อฮะ Trick Card เป็นไง ฮิวหน่อยเพอร์ซี่สุดยอด ลุย 1,500เราก็โดน 1,500เหรอ โอ้โห โคตรโหด จะตายไหมเนี่ย นี่เนี่ย 1,300 500โอ้โหหน้าขนลุก หน้าขนลุก ลุยแหม่ เป็นไง ทำไรเนี่ย รู้สึกกลัวฮะ รู้สึกกลัวสยอง สยองขวัญ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กรีดร้อง กรีดร้องโดนกัด บ้าบ้าไปแล้ว เอาละฮะ ผมว่ามาซื้อของกันดีกว่า ผมแอบไปฟาร์มมานิดนึงฮะ เราต้องมีอะไรก็ได้ที่เพิ่มพลังเรานะฮะ Fancy Perfume จัดไปยาชุบ แล้วก็เพิ่ม HP ฮะ ไป ทีนี้เราก็อยู่รอดแล้ว ใช่ไหม ว่าเราไปทางนี้ก่อนดีกว่าฮะ นี่ เดี๋ยวนะ ทางนี้ที่เราไปเจอตัวระเบิดฮะ ไป เราจะไม่ไปคุยกับมันนะ เจ้าตัวนี้นี่ขี่ได้ ขี่หัวได้ ฮึบฮึบฮึบโอเค ไปแล้ว เราจะไม่คุย เราจะไม่คุย <laughs> โอเคนี้เราจะต้อง กระโดดทับมันใช่ไหม นี่ โอ้โห เข้าไปแล้วฮะ โอเค เขาไม่หนีออกไปเหรอ โอเค อ้าว หวีเข้าได้ เข้าได้ ดีครับ What the fuck นายได้ทำให้เกิดนรกขึ้น จากที่ฉันเชื่ออยู่ จริงเหรอฮะ <laughs> ออกมาทาง โอ้ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ออกมาก็ ชนมันอีกคน <laughs> นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย นี่มันไม่เจ๋งไปเลย จะตูด เดี๋ยว ชักปืนออกมาเหรอ โอ้โห เดี๋ยว ขอวินเทจ เดี๋ยว อเมริกันทอร์นาโดเหรอ โอเค ลองใช้ดูฮะ ลุย อะไรเนี่ย เขี่ยทราย เขี่ยทรายทำไม นี่ โอ้โห โคตรเท่ ผมเอาบัฟฟาโลมาเข้าทีมแล้วเนี่ย โคตรเท่เลย มา ใช้ Poison Arrow นะฮะ แล้วก็ ลุย โอ้โห ยิงปืนกล เบาจังเลยฮะ นี่ ติดพิษด้วย ติดพิษ โอ้โห โคตรแรง ไป ลุย Savage Rush หรือว่าจะ Border ใช้ไหล่กระแทกฮะ ไป ลุย โม โอ้โห ควงสว่าน ไฟบอล เพื่อสันติภาพตลอดกาล ตายไปซะ ออกมาแล้ว โอเค save เลยฮะ ไปต่อดีกว่า ฮึบ มีอะไรเอ่ย อ้าว ตกได้ไงวะเนี่ย ตกได้ไง ไม่ตกไม่ตก นี่อะไรวะเนี่ย ใช้เครื่องหรือเปล่าโอเคอะ เอาเลเวลเท่าไหร่ดีเลเวล1แม่อ้าว หรือว่าเราต้องใช้แล้วเราก็ให้มันผลักเราไป โอเค โอ้โหขึ้นมาอย่างนี้ได้ด้วย โคตรเท่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ชักสนุก งั้นไปเวล3เลยฮะ ไป โดดไปแล้วโคตร เดี๋ยวไปเก็บของก่อน Horse Jerky นะฮะเนื้อม้า สวัสดีจ้า เดี๋ยวนะ โอ้โหของดี อาวุธโคตรแรงฮะ เดี๋ยวหาซื้อให้บัฟฟาโลดีกว่า โอเคไป บัฟฟาโลนี้โคตรเทพ ไปดีกว่าไปชั้น3ลุย เปียง มาแล้ว ฮึบวิขนมขนม ซุป ซุป ไม่มีขวดเปล่า โอเค เราต้องโดดใส่ใช่ไหม โดดใส่อึ๊บอึ๊บโอ้โห เดี๋ยว <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ โอเค ถือว่าได้แล้วกันฮะมา ขี่จักรยานต่อ มีการกระโดดเป็นทอดๆนะแบบ ทอดจนแบบกรอบนอกนุ่มในเลยฮะเนี่ย โอเคขึ้นมาเก็บขวดก่อน เดี๋ยวขากลับจะได้เก็บซุปด้วยนะฮะ โอเคจะได้กลับไหมเนี่ย มาทางนี้ทางนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เก็บขวด เยี่ยม ป่ะ เราไปทางไหนเนี่ยทางขวาเหรอ โอเค วิจุดเซฟ เยี่ยม ดีจ้า แล้วทำไมเราต้องเดินมากลางวงด้วยเนี่ย นายพร้อมหรือยังสำหรับความสวยงาม นายไม่ แต่มันแย่ไปนะแย่เกินไป เพราะว่า นี่มันคือ baby อะไรวะ ไว้อะไร5วิฮะ เดินกลับได้ไหม นายท่าน มาชู่อะไรล่ะ มาจมเข้าไปในนั้น แล้ว โอเค ฟังให้ดี คุณลุง มามองหน้าฉันนะ นี่มัน เป็นยุคล่มสลาย จะเด็กน้อย แล้วก็หน้าของฉันก็ยังคงเต่งตึงมากกว่าเหรอหัวล้านล้านของนาย ฉัน คือ คนที่ perfect ใช่หรือเปล่า <laughs> ใช่ไหม ใช่ใช่หรือว่า ไม่ นายมัน น่าเกลียดมาก <laughs> ถ้าข้อ2นี่คงโดนกระทืบฮะ โอเค นายมันเยี่ยมยอด โอ้ อย่ามาชมฉันเลย นั่นมัน เป็นคำพูดของขยะนะ แล้ว ฉันจะต้องการเรียกว่า คำยืนยันจากนายงั้นเหรอ ไม่ ไม่เคยเลย โอ้ แต่ว่า นายได้เข้ามาใน บันไดของฉันแล้ว ว่าโชคของนายได้หายไปแล้ว เจ้าเบบี้ เจ้าเบบี้เหรอฮะ โอเคฮะ ลุยก็ได้ เบบุ้งเบบี้อะไรแล้วซาเวจรัชดูฮะ ไม่เคยใช้ ลุย อะไรวะเนี่ย ท่าอะไร โอ้โห103เองเหรอ โคตรเบา 126 เฮ้ย ทำไมเบาจังวะ แป๊บหนึ่งนะ อเมริกันทอร์นาโด เดี๋ยวขอฮิลก่อน มัน ไม่ธรรมดาแล้ววิ ตาบอด ความรักมันทำให้ตาบอด เราต้องการจอยฮะตอนนี้ หลบก่อน บัฟฟาโลลุย ก็ Big Body Splash ใส่ เป็นไง เอาตาบอดอีกแล้ว หลบหลบหลบ โอ้โห600ผมว่าต้องใช้พิษสู้แล้วเนี่ย อะไรก็ไม่ได้ ทุกคนตาบอด นะ encourage ก่อน 200 เองเหรอ เบาเกินไปแล้ว เรานี่ขั้นเทพ 205 อ้าว เฮ้ย กดผิด ทำไมเราต้องหนีด้วยวะ ทำไมเราต้องหนีฮะ ในเมื่อเราก็สู้ได้ พลังโจมตีแค่นี้ easy นี่มันท่าอะไรวะเนี่ย super cool เหรอ ท่าบ้าอะไรวะโอ้โหเดี๋ยว 1,140เลยเหรอ เราจะฆ่ามันยังไงวะเนี่ย โอเคทุกคนลุยไป ลุย เราตีมันแค่100เดียวอ่ะ เราจะสู้ได้ไหมเนี่ย หรือต้องใช้จอย ยังอ่ะยัง มันยังไม่ถึงเวลา ยังไม่ถึงเวลาฮะในการใช้จอย โดยไปก่อนแล้วกัน ท่าอะไรวะเนี่ยตบต่อยจูบ เหรอ ตบต่อยจูบเหรอ189ก็ได้อยู่นะโอเคลุยต่อ ตาบอดเอ้า เกลียด การตาบอด คนลุย วู้อะไรล่ะ นี่ ลุยไป690เป็นไง บวกทีละพันเลยเหรอ โอ้โหเราจะฆ่ามันลงไหมเนี่ยเราตีมันทีละ100ฮิวทีละพัน เบอร์นิ่ง ลุยอ่ะ อ๋อมันแค่ครั้งแรกที่บวกพัน ได้ เพอร์ซี่ฮิวแป๊บหนึ่ง มาอีกละท่านี้ นี่ติดพิษไป โอ้โห1,700ใช้ได้ใช้ได้แป๊บหนึ่ง โอลานลุย บัฟฟาโลลุย ใช้ไฟเผาฮะ เพิ่มพลังโจมตีหน่อย โอเคลุย ลุย 1,700ของดี skill พิษโอลานฮะ โคตรเทพ มาวู้อะไรอีกละฮึ นี่แน่นี่แน่ จัดหนักรัวๆ เฮ้ยหายแล้ว แบทหายวิดดอแล้วฮะ ไป จัดกระหน่ำ summer sale โดดถีบตียิง122โอ้โห ทุกคนจัดหนักจัดเต็มฮะ มา เพอร์ซี่นี้ขอ มันมีท่าเพิ่ม ไม่มีเพิ่ม SP เลยฮะ โอเค ลุยกันได้ เสี่ยงดู ฮึบ ยิง ยิงไฟ นี่มันแย่มากเวลาที่ช่างเลวร้ายคุณพ่อ เลวร้ายจริงๆตายแล้ว ชนะเฉยเลย ธงอเมริกา อะไรวะเนี่ย <laughs> ยังยืนไหวอยู่เหรอ อ้าว เพลงมันจะอลังการไปไหนวะเนี่ย แล้วมันไปตายข้างหลังใช่ไหม โอเคผมว่า พอก่อนฮะ ไปเซฟแป๊บ โอเคฮะสำหรับ part นี้ผมว่าขอตัวลาไปก่อนนะไว้พบกันใหม่กับ LISA part หน้านะฮะ มาดูว่าเจ้าผมเขียวมัน หายไปไหนนะฮะ เราไว้เจอกัน สวัสดีครับ อ้าว